สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Weekly C three กับ ซี ฉัตรปวีนะคะ ในช่วงนี้วันนี้ซีต้องขอขอพักเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมเอาไว้สักหน่อยนะคะ เพราะว่าหลายคนก็เครียดกันมากอ้าวเรามาดูเทคโนโลยีการสื่อสารกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าช่วงวิกฤตปั๊บขาดการติดต่อสื่อสารก็คือขาดการรับรู้ข้อมูลต่างๆ ก็จะขาดความช่วยเหลือไปด้วยนะคะ แต่ว่าเทคโนโลยีการสื่อสารสมัยใหม่เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆ เราจะมาเก็งข้อสอบกันว่าปีหน้าเราจะพบกับเทคโนโลยีอะไรที่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นบ้างค่ะ เอาละค่ะมาดูเทคโนโลยีนะคะที่เรียกได้ว่าทุกค่ายโทรศัพท์มือถือเลยเนี่ยนะคะพูดถึงกันนั่นก็คือเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี ถามว่าอยู่ในมือถือเนี่ยก็ไม่น่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่พอเห็นความเคลื่อนไหวหลายๆค่ายพยายามใส่ไว้ในมือถือกันทุกระบบปฏิบัติการเลย เริ่มมาคิดแล้วล่ะค่ะว่าเอ๊ะต่อไปเราจะเห็นเทคโนโลยีนี้ทำอะไรได้บ้าง ที่ชัดเจนที่สุดว่าให้ความสำคัญเทคโนโลยีนี้มากก็คือทาง Nokia ค่ายที่จัดได้ว่ามีระบบปฏิบัติการหลากหลายที่สุดตอนนี้ค่ะ พูดถึงเอกลักษณ์ของโทรศัพท์มือถือ Nokia ทุกคนจะคิดถึงระบบ Symbian ล่าสุดตอนนี้ Symbian กำลังพัฒนาขึ้นเป็น Belle ที่ต้องถือว่าเป็นระบบ Symbian ที่ดีที่สุดและใหม่ที่สุดของทาง Nokia Symbian Belle ตัวนี้เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นให้ประสบการณ์ในการใช้งานเนี่ยดีขึ้นเร็วขึ้น ก็มองได้ว่า Nokia ตอนนี้นะคะเริ่มปรับตัวให้ทุกคนใช้สมาร์ทโฟนง่ายขึ้น อย่างรุ่น Nokia เจ็ดร้อย นะคะสามารถรับความเร็ว สามจี สูงสุดอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ เมกะบิต per second นะคะระบบปฏิบัติการ Symbian Belle ล่าสุดตัวนี้ทุกรุ่นจะมีเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี ในตัวเครื่องพร้อมใช้งานค่ะ ก็จะเห็นระบบปฏิบัติการ Symbian Belle นะคะที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยในมือถือทั้งหมด สาม รุ่นก็คือตัว Nokia หกร้อย เจ็ดร้อย และ เจ็ดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะคะ ก็ไปเลือกสมาร์ทโฟนให้เหมาะกับการใช้งานของเรามากที่สุดจะคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ ปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ การใช้โทรศัพท์มือถือในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ก็ต้องขอให้กำลังใจกับทุกคน แล้วก็คนที่ใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็นระบบ สามจี นะคะ ให้ปิดเครือข่าย สามจี เอาไว้ก่อน เพื่อเป็นการประหยัดแบตเตอรี่สำหรับคนที่ตอนนี้เนี่ยนะคะ ไม่สามารถชาร์จไฟฟ้าได้ ก็อย่าลืมว่ามีอีกหนึ่งทางเลือกก็คือการชาร์จพลังงานโทรศัพท์มือถือนี้ผ่านทางแบตเตอรี่รถยนต์ค่ะ แต่ว่าถ้าจะเอาออกมาเชื่อมต่อกันเลยจริงๆเนี่ยนะคะ จะต้องมีกล่องที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์เพื่อที่จะมาใช้ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือได้หลาย ๆ เครื่องพร้อม ๆ กันนะคะ อย่างไรก็ดีก็ให้ระวังไฟฟ้ากันให้ดีด้วย ถ้าไม่ใช้ก็ขอให้ปิดให้หมดค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ